อ่ะสวัสดีครับพี่น้องเนาะวันนี้ม้วนซิวก็ได้หนังเรียนก็เป็น Happy Birthday ของคุณเล็กนะครับ วันเกิดของคุณเล็กที่ส่งตังมาให้เด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับเนาะแล้วก็มีจะเลี้ยงใส่กรอกนะครับ แล้วก็จะมีน้ำโค้กน้ำอ่าน้ำโค้กน้ำส้มน้ำเขียวเอ้ยน้ำโค้กไม่มีน้ำเขียวนะครับ เป็นเม็กเป็นน้ำส้มของประเทศไทยนะครับ คือมันจะแพงนิดนึงเพราะว่ามนก็อยากให้เขาได้กินของดีๆนะครับแล้วก็จะมีส้มอาจะมีส้มนะครับนะอืมนะครับจะมีนะครับของเมืองไทยเลยนะ แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีส้มนะครับอ่าแล้วก็ขอให้คุณเล็กนะครับเฮงรวยๆเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะครับ กับที่โอนเงินมาขอให้ได้คืนอย่างสมบูรณ์แบบขอให้ได้คืนเป็นร้อยร้อยล้านนะครับนะเพราะว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะขอบคุณนะครับมวลขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณแทนเด็กๆและผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ เจ้าดีครับ เดี๋ยวมวลจะแจกก่อนนะครับ กินเลยกินเลยกินเลยมากินเลยมากินเลยอ่าอืมก็นั่นแหละหู้เป็นหางลาม
กินเร็วกันนะ
นี่ครับก็กินได้บ้างดูก็กินนะนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆนะครับเนาะขอบคุณมากๆครับเนี่ยนี่ครับนะครับขอบคุณมากๆนะครับเนาะกินแล้วมากินแล้วเออก็สวยๆนะหรือว่าเดี๋ยวไปแจกน้ำมันเป็นห่าคำไปคำไปเออคำไปกินคำไปกินอืมนะครับถ้าเกิดว่าใครจะกินน้ำนะครับน้ำอะไรก็บอกได้นะเดี๋ยวมันจะแจกให้นะครับขอขอบคุณเจ้าภาพจริงๆนะครับเนี่ยนะครับบ่าววันเขาก็มานะครับอ่ะกินเลยกินนั่งนุ่นแฟนนุ่นอ่ะเออนั่งนะเราในป้อยมาเหอะไอ้ปังนี่ครับ
มามากินแล้วมา ขามาใหม่ในลาอะไร กินแล้วถูกไหม
<laughs> ลาลาลา
นั่งมาเมื่อกัน
ทำไปมีแฟนนั่นว่าโย่
จ้าเพียงก่อนนะเฮีย
ช่างลิงมาแหละเออนายมากินได้นั่งกินน้ำเขาได้แหละ เออมันเป็นทางเราไอ้ก็นั่นแหละ นี่ครับ นี่ก็คือ เด็กๆก็กินนะครับเพราะบรรยากาศที่นี่ก็หนาวพอสมควรนะครับ เมื่อกี้ชุดกีฬาที่แจกเล็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับก็เป็นของคุณช้านะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปใส่กรอกของคุณเด็กนะครับ ก็ถือว่าได้ทำบุญวันเกิดเดียวกันถือว่าได้ทำบุญด้วยกันนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ นายปอยรู้นายปอยรู้ เออมีน้ำหนัก อ่ะก็เย่าใส่แจกละที่ว่า เออนั่นแหละ ฮะ มันจอกกินเลยกินเลย แจกเออมันจอกก็แจกเออเขาจะแจกอ่ะเออ แจกป้าอะไรมันจอกก็ก็ลูกๆนะครับชมเขียวหวานนะฮะเดี๋ยว ให้หลานชายเป็นคนแจกอืม เออนั่นแหละหมักจอกเดี๋ยวก็เอากาป้วงเดี๋ยวก็ เอาแจกบ้างเขาก็ลูกๆก็เลยอะบ้างกับจ้ำก็ลูกๆแจกละ น้ำจิ้มมีเหรอเมื่อกี้ขนนั่นน่ะกามา ป้าป้อยมาเตะนี่แหละอืม ไปย่อมเป็นหางเป็นหาง เอ้ย เนี่ยป้าอิงเออชุดมันป้าป้อยกินพอ นั่นแหละ
อย่าอย่า เสียได้เสียได้อย่าวันนั้นกัน
พาให้มันไล่ให้พาให้มันไล่ให้
เนี่ยมันกลับหนาเนี่ยหมูแน่แน่ล้วนแน่แน่ กลุ่มกระตังหมูห้องแหล่
เขาเรียกว่ากุญใจไหนเขานั่นเออเขาแยกเหล็กผู้ชายผู้หญิงนะดูดิ นะครับ แล้วก็แจกส้มเขียวหวานคนละลูกนะครับอืม
ไอ้ลูกกวางกลับมาวัน
มีส้มมีน้ำมีอะไรนะครับสมบูรณ์แบบเป็นแบบว่า อิ่มทั้งคนทำบุญแล้วก็อิ่มทั้งคนกินนะอิ่มบุญอิ่มใจจริงๆนะครับวันนี้เนาะขอบคุณมากๆครับ แล้วก็อย่าไปว่าเป็นไทยสถานที่เดิมๆเด็กเดิมๆนะเด็กเหล่านี้ถ้าเกิดเขาโตขึ้นมานะครับอาจจะเป็น อ่าอาจจะเป็นอะไรอ่ะเก่งอาจจะเก่งเหมือน ทำให้ประเทศของเราหรือว่าวันของเราดีขึ้นนะครับเนาะมนก็จะพยายามปั้นเขาให้ดีแล้วก็จะทำเป็นโครงการออกกำลังกายทุกเช้านะครับเนาะ นี่ครับ เออนั่นแหละ ไอ้กอง เจ้าดีครับยัง <laughs> คุณกองเขากินเยอะเมื่อไหร่เฮ้ นี่หลานนั่นแตงโมเขาแตงโม
เอาเลยกว้างเอาเลยกว้างเอาเลยเอาเลย
ไม่อยากได้หนายอ่ะจะเผาปันเขาแน่เดี๋ยวว่าอยู่
เอาเลยหนุ่มเลือด
นี่ครับ เออเออนั่นแหละกินก่อนนะเตรียมตั้งไรกินนะขอบคุณค่าก็นั่นแหละเออ
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ครับ เขาได้เป็นนางเอกเลยกินน้ำส้มฮะ ต้องแตกต่างกันน้ำส้มที่บ้านเขาอันนี้เป็นเมืองไทยแท้นะ
บ้านเขาอร่อย บ้านบ้านเมืองไทยอร่อย
<laughs> บ้านเขาอร่อย นะครับ โอเคนะครับทีนี้ใส่กรอกก็เลยอยู่สองถาดนะครับแต่ว่าบางคนเขาไม่มาเพราะว่ามนจะรอไถ่ที่เดียวนะครับมันก็มืดมันก็ค่ำได้มันคือเรียกคนมาลำบากนะครับมนก็ให้คนที่บริจาคมาอย่าบอกว่าเออแน่เงินเราอ่าหังไปทำไมของมีแค่นี้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมนทำด้วยใจนะครับมนทำด้วยใจมนไม่ได้คิดอะไรนะครับมนเต็มใจที่ทำให้พี่น้องทุกคนได้ร่วมทำบุญกับ เด็กๆเหล่านี้หรือว่าผู้ใหญ่น้ำมวลของเรานะครับดูดิพากันใส่ชุดสวยๆมาเลยนะครับวันนี้ดูดูดู นะครับโอเคนะครับตอนนี้มนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเหยียบมาเอาน้องไหนกับพ่อไง มามามาเหยียบมาในปางเอาเนี่ยเอาในน้องไหนมาปั่นพองน้องไหนพ่อ อันนี้เป็นของเมืองไทย โอเคนะครับพี่อ่าคุณคุณเด็กนะครับโอเคนะครับมนก็ขอลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับตอนนี้เพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปแล้วมนก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับมีอีกนะครับตอนเย็นมนก็จะเลี้ยงอีกนะครับแต่ว่ามนก็จะถ่ายให้รู้เพราะว่าเป็นช่องคลิปมันก็จะไม่อะไรนะครับมนจะ มันจะไถ่มันจะเลี้ยงอีกนะครับเหลือไส้กรอกสองถาดแล้วก็น้ำส้มเลยอีกสามสี่ขวดสี่ห้าขวดนะครับเนาะ เพราะว่าของประเทศไทยมันจะแพงกว่าที่บ้านเรานะครับมันก็หนูก็อามนก็อยากให้คนเล็กกินของดีๆนะครับเนาะ อิ่มกันไหมครับทุกคนอิ่มเปล่าต้องเออต้องสู้อิ่มต้องสู้ป้าอิ่ม เออขอบคุณค่าก่อนได้ปะไหนขอบคุณค่าก่อน เออขอบคุณค่าก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ อืมขอบคุณครับค่ะไว้เออขอบคุณครับโอเคนะครับ โอเคโอเคนะครับขอให้ ขอให้ครอบครัวมีความสุขนะครับเนาะทำอะไรก็ขอให้สมพรปรารถนานะครับ